สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ กลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับกับ Click รายการที่จะทำให้คุณนั้นคลิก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 กับภาษาอังกฤษนะครับ แล้ววันนี้นะครับเราจะมาพูดถึงคำกลุ่มหนึ่งนะฮะที่มีความสำคัญกับมนุษย์มาก ๆ เลยนะครับ นั่นก็คือ feelings แล้วจะเป็นภาคแรกเลยครับ คุณจะรู้สึกยังไงครับ ถ้าคุณอยากจะบอกฝรั่งว่าคุณรู้สึกอย่างนั้น รู้สึกอย่างนี้ แต่คุณไม่มีศัพท์ที่จะพูดนะสิครับ เหตุการณ์ที่ทำให้คุณรู้สึกอย่างนั้น เหตุการณ์ที่ทำให้คุณรู้สึกอย่างนี้ คุณก็พูดไม่ได้ ดังนั้นเนี่ยนะครับวันนี้เนี่ยนะฮะติดตามรายการของเราเนี่ยนะครับ และรับรองครับว่าคุณเนี่ยนะครับจะต้องถึงบางอ้อกับหลายคำมาก ๆ เลยครับ เรื่องแรกของเรานะครับก็คือคำว่า feel นั่นเองครับ ไม่ใช่ feel นะฮะ ถ้าคุณออกเสียงว่า feel เนี่ยนะฮะ FEW เดี๋ยวกลัวเขาจะนึกว่าคุณพูดถึงไม่กี่อันหรือว่าไม่กี่อย่างนะฮะ ต้องเป็น feel feel นั่นเองนะฮะ feel ถ้า feelings ก็คือความรู้สึกแต่ feel ก็คือรู้สึกนะครับ ดังนั้นเนี่ยนะฮะ สิ่งแรกที่เราจะต้องรู้นี้นะครับ ก็คือถ้าเราอยากจะบอกว่าเรารู้สึกยังไงเนี่ยนะครับ เราจะใช้ I feel หรือจะใช้ I am ก็ได้นะครับ แต่ก็จะมีหลายคำเนี่ยนะฮะที่อาจจะต้องระวังกันนิดนึง อย่างเช่น I feel good I feel good ก็แปลว่ารู้สึกดีนะฮะแต่ถ้า I am good ก็จะแปลว่าผมเก่งหรือผมดีก็ได้ใช่ไหมฮะ แต่ที่จริงแล้วเนี่ยนะครับ ก็เดี๋ยวคำไหนที่จะใช้ feel กับ I am ไม่ได้หรือ she is ไม่ได้นะครับ เดี๋ยวจะมาบอกกันอีกทีแล้วกันนะฮะ แต่ถ้าเอาเป็นคร่าวๆแบบเป็นกลางก่อน ส่วนมากแล้วจะใช้คำว่า feel หรือ I am ก็ได้ครับ ซึ่งปัญหาแรกเลยเนี่ยนะครับ ก็คือปัญหานี้ครับ พี่น้องชาวไทยนะครับ แยกแยะไม่ออกครับ ระหว่างคำที่เป็น ing กับ ed สรุปแล้ว ing กับ ed แตกต่างยังไง แล้วมีกลุ่มคำไหนบ้างนะครับ ที่ใช้กันแตกต่าง อย่างเช่นวันนี้ครับคำแรกเลยนะครับ เคยคุยมาบ้างแล้วคือคำว่า boring กับ bored bored นั่นเองฮะ อย่าลืมนะครับว่า ing นั่นนะครับก็คือนออาไม่เอกหน้า ส่วน ed ก็คือรู้สึกนั่นเองนะครับ เพราะหลายคนก็ไปบอกฝรั่งว่า I am boring ฉันน่าเบื่อ ไปว่าตัวเองอย่างนั้นทำไมล่ะครับ หรือไปบอกว่า she is boring ถ้า she is boring จะแปลว่าผู้หญิงคนนั้นเป็นคนน่าเบื่อนะครับ ซึ่งถ้าคุณต้องการจะด่าเขาก็โอเคครับ แต่ถ้าอยากจะบอกว่าเธอรู้สึกเบื่อ ก็ต้องเป็น she is bored นั่นเองนะฮะ ดังนั้นอย่าลืมนะครับว่า ed ก็คือความรู้สึกนะครับ จะใช้หลักๆก็คือ I am bored หรือ I feel bored he she is bored ก็ได้นะครับ แต่ถ้าเป็น ing นะครับนออาไม่เอกหน้านะครับ ก็จะใช้กับแน่นอนครับ ดูนะฮะ เหมือนเดิม e-pop ที่ผมพูดถึงเป็นประจำนั่นนะครับ a boring event ตัว e ครับ สถานการณ์น่าเบื่อ A boring place สถานที่น่าเบื่อ A boring object ก็คือสิ่งของที่อาจจะน่าเบื่อ แล้วก็สุดท้ายครับ a boring person คนที่น่าเบื่อนั่นเองครับ ดังนั้นเนี่ยนะครับวันนี้เราจะมาเคลียร์เรื่องแรกกันก่อนนะครับก็คือ ing กับ ed นะครับ boring น่าเบื่อ bored นะต้องออกเสียงว่า bored เนี่ยนะครับคุณผู้ชมครับ ออกเสียงคล้ายๆกับขออนุญาตนะครับ คนตาบอด หรือจะเป็นโบสถ์ที่ชาวคริสเตียนหรือแคทอลิกนะครับไปไหว้พระเยซู Jesus Christ เนี่ยนะครับโบสถ์หรือว่าบอดออกเสียงคล้ายๆกันตรงนี้นะครับ ต้องออกเสียง board แต่บางคนไปออกเสียงว่า I'm bored I'm bored ก็ไม่มีตัวสะกดนะฮะดังนั้นนะครับ bored นะฮะก็คือเบื่อและอย่างเช่นไหนจะบอกว่าผมเบื่อนะครับภาษาอังกฤษก็ใช้ I am bored of English นั่นเองครับ I am bored of English. I am bored of Chris แต่อย่าเพิ่งเบื่อเขากับภาษาอังกฤษนะตัวเองนะอดทนสู้ๆกันหน่อยนะ bored นั่นเองครับคำต่อไปนะครับก็คือผู้หญิงบางท่านไม่รู้ตัวนะครับ ไปบอกฝรั่งว่า I am exciting อยากจะบอกว่ารู้สึกตื่นเต้นไปบอกฝรั่ง I am exciting จะแปลว่าอะไรครับฉันน่าตื่นเต้นนั้นตัวเอง หรือจะลองหรือจะลองนะฮะ exciting จะแปลว่าน่าตื่นเต้นนั่นเองนะครับ อย่างเช่นอาจจะเป็นสถานการณ์น่าตื่นเต้น หรือว่าหนังที่น่าตื่นเต้นไหม The movie is exciting ครับแต่ถ้าคุณรู้สึกตื่นเต้นนะครับก็ต้องเป็น excited นั่นเองครับ I'm excited และปัญหานะครับอีกหนึ่งเรื่องเลยนะครับก็คือเรามักจะใช้นะครับความรู้สึกตื่นเต้นนะครับ ผิดด้วยเพราะไม่รู้ว่าตื่นเต้นก็จะมีแบบตื่นเต้นแบบ กับตื่นเต้นแบบ ตื่นเต้นแบบ ก็คือ excited นะฮะ อย่างเช่นนะครับ I'm really excited to meet you อาจารย์คริส ตื่นเต้นมากนะครับที่ได้เจออาจารย์คริสนะครับ แต่ถ้าจะเป็นประหม่าเพราะกำลังจะไปสัมภาษณ์งาน หรือจะไปพูดภาษาอังกฤษกับฝรั่งเนี่ยนะครับ เราจะไม่ใช้ excited นะครับ คุณผู้ชมครับ เราต้องใช้ nervous นั่นเองครับ I'm nervous. I'm really really nervous นะครับ ก็แปลว่าตื่นเต้นประหม่านั่นเองนะฮะ เหมือนกับคล้ายๆนะครับ อีกหนึ่งตัวอย่างที่เราเคยยกมาบ้างแล้วนะครับ แต่ถือว่าเป็นการรีวิวนะครับ คุณผู้ชมก็อย่าบ่นแล้วกันนะครับ เพราะว่ารีวิวเราถึงจะ remember กันได้นะครับ ก็คือความรู้สึกแบบอะไรฮะ แบบตกใจในทางที่ดีกับตกใจทางที่แย่นั่นเองนะครับ surprise ตกใจทางที่ดี shocked ตกใจทางที่แย่ ดังนั้นถ้าฝรั่งมาบอกคุณว่า my dog died last night อย่าไปบอกเขานะครับว่า oh my god I am surprised เดี๋ยวเขาจะหาว่าคุณเป็นคนฆ่าหมาเขาเองนะฮะ ดังนั้นนะครับ surprised surprise กับ shocked <laughs> นี่ก็คือตัวอย่างของการรู้สึกในทางที่ดีกับทางที่แย่นั่นเองนะครับ เรากลับมาดูเรื่องราวของ ing กับ ed ตัวต่อไปนะครับ ก็คือ interesting กับ interested นั่นเองครับ interesting ก็คือน่าสนใจนะครับ อย่างเช่น This book is very interesting หนังสือเล่มนี้นะครับน่าสนใจมาก ๆ ครับ กับ interested ก็คือรู้สึกสนใจนั่นเองครับ อย่างเช่น I'm interested in English ก็คือรู้สึกสนใจกับภาษาอังกฤษเป็นพิเศษนั่นเองนะฮะ แล้วตอนนี้คุณผู้ชมเห็นอะไรบางอย่างไหมครับว่าคำที่เป็นความรู้สึกที่เป็นพวก ed เนี่ยนะครับ บางตัวเนี่ยนะครับผมก็จะออกเสียงอย่างเช่น surprise หรือ shocked จะไม่ออกเสียงอึดนะฮะ แล้วก็จะมี ed เนี่ยนะครับผมก็คือถิดนั้นนะครับ ก็ที่จริงแล้วผมเอาคร่าวๆแล้วกันนะครับว่าคำที่ลงท้ายด้วย ted กับ ded ก็จะออกเสียงถิดกับดิดเนี่ยนะฮะ ถ้าเป็น ted ถิด บ้านหลังนี้มีผีสิงสะ สถิตสิครับผมสิงนะฮะสิงสถิต และต่อไปนะครับเรียนมหาวิทยาลัยจบก็ต้องเป็นบัณฑิตนั่นเองครับถิดกับดิดนั่นเองนะครับส่วนที่เหลือเนี่ยนะครับผมมันจะไม่ได้ออกเสียงอิดนะฮะแต่ก็ไม่อยากจะเข้าไปแตะเพราะเดี๋ยวมันจะต้องมานั่งขยายความกันอีกนะครับเอาเป็นว่าเอาแค่นี้ก่อนถิดกับดิดแต่ความรู้สึกเนี่ยนะครับส่วนมากแล้วเนี่ยนะครับที่ออกเสียงอิดเนี่ยนะฮะจะเป็นถิดอยู่ตัวเดียวหรอครับเดี๋ยวค่อยๆตามรายการของเราวันนี้ไปนะครับจะค่อยๆเห็นทีละคำทีละคำครับ เรามาดูคำต่อไปดีกว่านะครับ ที่มีทั้ง ing กับ ed ที่ชัดเจนกันมากนะครับ นั่นคือคำว่า annoying นั่นเองครับ annoying ก็คือน่ารำคาญเลยทีเดียวนะครับ annoying นะฮะ annoying อย่างเช่นครับ จะบอกว่าแมลงวันตัวนี้มันน่ารำคาญมาก ๆ นะครับ This fly is very annoying เนี่ยนะฮะ annoying น่ารำคาญหรือจะบอกว่า my brother is annoying เนี่ยนะครับ น้องชายผมน่ารำคาญมาก ๆ เลยนะครับ แต่ถ้ารู้สึกรำคาญก็คือ I'm annoyed หรือ I feel annoyed นั่นเองครับ อีกหนึ่งคำของความรู้สึกรำคาญนะครับ ที่เราใช้ได้คือ irritated ก็ได้เหมือนกันอ่ะอันนี้ถิดเจออีกแล้วนะครับ เห็นไหม annoyed เราจะไม่ออกเสียง annoyed annoyed นะฮะ annoyed จบข่าวครับ แต่ถ้า irritated ก็คือรู้สึกรำคาญได้เหมือนกันนั่นเองนะฮะคำต่อไปนะครับก็คือคำที่ประเทศไทยนั้นดังมาก ๆ เลยนะครับ กับสโลแกนนี้ Amazing Thailand นะครับผม Amazing Thailand ประเทศไทยนะครับผมที่น่าเหลือเชื่อครับ ซึ่งอยากจะฝากบอกคนที่คิดคอนเซปต์นี้นะครับว่า amazing สามารถเป็นนัยยะในทางบวกหรือทางลบก็ได้นะฮะ Amazing Thailand Amazing ก็แปลว่าอะไรครับ น่าเหลือเชื่อในแบบทางที่ดี กับน่าเหลือเชื่อในทางที่จริงเหรอแบบนี้ก็มีด้วยนะเนี่ย amazing นั่นเองนะฮะ ก็ฝากไว้นะครับผมคำต่อไปนะครับก็คือ confusing นั่นเองครับ อย่างเช่น ทุกวันนี้นะครับมีบางคนบอกว่าอาจารย์คริสหรือคุณคริสครับ คุณไม่ลองใช้อันนั้นดูอันนี้ดูแล้วครับ แต่จะบอกครับอย่างเช่นผมเป็นคนที่ค่อนข้างจะ low tech ใช้ได้นะครับ บางคนเอาคอมพิวเตอร์ที่มันใช้แบบยุ่งยากลำบากนะครับ ผมลองใช้ไม่กี่นาทีก็โอ๊ย มันน่าสับสนจังเลยนะ อย่างเช่นครับ The MacBook is very confusing นั่นเองครับ The MacBook is very confusing คนที่ชอบใช้พวก PC ธรรมดาก็จะรู้สึกเหมือนกับ โอ้ง่าย แต่พอมาใช้อะไรใหม่ๆ ก็รู้สึกมันน่าสับสนไปหมดเลยเนี่ยนะครับ so confusing ก็แปลว่าน่าสับสนแต่ถ้า confused ก็แปลว่ารู้สึกสับสนครับ อย่างเช่นทุกวันนี้นะครับ มีผู้ชายหลาย ๆ ท่านนะครับ ก็จะมีความรู้สึกแบบนี้นะครับ ว่าอะไรรู้ไหมครับ I am confused ผมรู้สึกสับสน สับสนว่าเป็นชาย หรือเป็นหญิงกันแน่ฮะดังนั้นนะครับ confused ก็คือรู้สึกสับสนครับ ก็รีบค้นหาตัวเองให้เจอกันเร็ว ๆ นะครับ ต่อไปนะครับก็คือคำว่า relaxing นั่นเองครับ relaxing นะครับ อย่างเช่น ทุกวันนี้นะครับผมก็อยากจะบอกนะฮะว่าผมเนี่ยนะฮะก็มีลูกแล้วเนี่ยนะครับผมลูกเนี่ยอยู่ในท้องของภรรยาเนี่ยนะครับเราจะต้องฟังเพลงแบบตื่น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 ก็คือพวกเพลง classical music นะครับ เพราะเพลง classical music นะครับเป็นเพลงที่เขาเรียกว่า relaxing music นะครับ relaxing music ก็คือเป็นดนตรีที่ฟังแล้วผ่อนคลายนะครับ เด็กจะได้happy เฮฮาเมื่ออยู่ในท้องของแม่นะครับ ส่วน relaxed ก็คือรู้สึกผ่อนคลายนั่นเองครับ อย่างเช่นเขาบอกเลยนะครับว่า you learn best when you are relaxed. You learn best when you feel relaxed. คุณจะเรียนรู้ได้ดีที่สุดนะครับ เมื่อคุณนั้นรู้สึกผ่อนคลายนั่นเองครับ ดังนั้นเนี่ยนะครับ ผมถึงได้หมั่นขยันเนี่ยนะครับ ที่จะผลิตสื่อภาษาอังกฤษต้องมีสื่อบันเทิงทำให้คุณนั้นรู้สึกผ่อนคลาย เรียนรู้จะได้เหมือนกับ happy นั่นเองครับ คำต่อไปก็คือ refreshing นั่นเองครับ คุณผู้ชมนึกถึงช่วงนี้นะฮะอากาศมันร้อนมากนะฮะคุณผู้ชมไม่รู้หรอกนะครับว่าตอนนี้นะครับเห็นนะฮะนั่งอยู่ที่บ้านแบบ relax เนี่ยนะครับคุณรู้สึก relax นะครับนอนสบายหรือนั่งอยู่สบายหน้าคอมพิวเตอร์ของคุณ แต่ผมเนี่ยนะครับโอ้โห ยืนอยู่หน้าไฟประมาณก็เบาๆนะครับประมาณ 12 ตัวเนี่ยนะฮะแล้วมันร้อนมากเลยทีเดียวครับ ดังนั้นอยากจะบอกเลยนะครับว่าทุกครั้งที่เราบันทึกภาพเสร็จแล้วเนี่ยนะครับ ผมเนี่ยนะครับจะต้องไปหาเครื่องดื่มเย็นๆนะฮะอย่างเช่นอาจจะเป็นแตงโมปั่นสักแก้วนะครับผมมาดื่มครับเพราะอะไรไหมครับ It's refreshing ครับผม refreshing ก็คืออะไร มันเป็นอะไรที่ทำให้เรากลับมารู้สึกสดชื่นอีกครั้งเนี่ยนะครับ so refreshing ก็คืออะไร เป็นอะไรที่น่าสดชื่น ส่วน I feel refreshed ก็คืออย่างเช่นบางทีเนี่ยนะครับ ร้อนๆอาบน้ำเสร็จปุ๊บเนี่ยนะครับ แต่อาบน้ำที่บ้านนะจ๊ะตัวเธอ อย่าไปอาบที่อื่นเนี่ยนะครับ ต่อไปเนี่ยนะครับ สาวๆครับ เฮ้ย ผู้หญิงบางท่านเนี่ยนะครับ จะเห็นนะฮะกระจัวนะครับ หรือที่เราให้เกียรติเขานิดนึงก็คือปีเตอร์ คลานมาติ๊ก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 ไปเนี่ยนะครับ แล้วเราจะรู้สึกยังไงครับ รู้สึกขยะแขยงนั่นเองเนี่ยนะฮะ ถ้าคุณรู้สึกขยะแขยงเนี่ยนะครับก็คือ I feel disgusted นั่นเองครับ I feel disgusted แต่ส่วนมากแล้ว I feel disgusted อาจจะไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่ แต่เราจะไปใช้กับสิ่งที่มันน่าขยะแขยงที่อยู่รอบๆตัวเรา อย่างเช่นอะไรครับ แมลงสาบก็น่าขยะแขยง disgusting หรืออีกหนึ่งอย่างเนี่ยนะครับที่พี่น้องชาวไทยผมว่าทุกท่านน่าจะเคยเจอสักครั้งหนึ่งในชีวิตก็คือการอะไรไหมครับ เดินไปครับเดินไปนะครับ แล้วก็ อุตาเหยียบขี้หมาเนี่ยแหละครับผมเหยียบขี้หมาก็แน่นอนครับเหม็นแล้วก็ขยะแขยงนะครับ น่าขยะแขยงคืออะไรครับ disgusting นั่นเองครับ ต่อไปครับสาวๆ นอกจากจะเหยียบขี้หมาแล้วนะครับ แล้วรู้สึกน่าขยะแขยงนะฮะ อีกหนึ่งความรู้สึกที่สาวๆ จะต้องรู้สึกแน่นอนนะครับ ก็คือตอนที่ชีเนี่ยนะครับกำลังเดินอยู่ คนเต็มไปหมดเลยนะครับผมเดิน เราก็จะรู้สึก รีบเด้งขึ้นมาอย่างกับนักยิมนาสติกเนี่ยแหละครับ แล้วก็ทำเป็นไม่มีอะไรค่ะ ไม่ได้เกิดอะไรขึ้นค่ะ แต่ที่จริงแล้วเนี่ยนะครับ อยากให้ธรณีเนี่ยสูบเอาไปจากจุดเกิดเหตุเลยเนี่ยนะครับ คือความรู้สึกแบบอับอายขายขี้หน้าใช่ไหมครับ I feel embarrassed นั่นเองครับ หรือเป็นอดีตใช่ไหมครับ นี่ตัวเธอวันก่อนนะจะไปเดินในห้าง แล้วจะไปลื่นล้มต่อหน้าคนมากมาย ฉันรู้สึกอับอายขายขี้หน้ามาก I was embarrassed นะครับ หรือ I felt embarrassed อย่าลืมนะครับ I feel หรือ I am คือรู้สึกตรงนี้แต่ถ้ารู้สึกในอดีตไปแล้วคือ I was หรือ I felt เนี่ยนะฮะ I felt embarrassed หรือว่า I was embarrassed ก็คืออะไรครับ รู้สึกอับอายนั่นนะครับ ขายขี้หน้ากับสิ่งที่เกิดขึ้น หลายคนมักจะเข้าใจผิดกับคำนี้นะครับ ถ้า shy I feel shy คือรู้สึกอาย รู้สึกอายที่จะทำอะไรบางอย่าง หรืออาจจะเป็นนิสัยเป็นเด็กขี้อาย This boy is very shy แต่ถ้ารู้สึกแบบอับอายขายขี้หน้าเนี่ยนะครับ ก็จะใช้ embarrassed ใส่ ed เนี่ยนะฮะ แล้วถ้าหน้าอับอายขายขี้หน้าคือ embarrassing อย่างเช่น นี่ตัวเธอวันก่อนเนี่ยฉันไปลื่นล้มเนี่ยนะ ในห้องน้ำวุบ I slipped in the toilet ฉันลื่นล้มในห้องน้ำ แล้วอยากจะบอกว่าเหตุการณ์นี้น่าอับอายขายขี้หน้า It was embarrassing นั่นเองครับ embarrassing ก็คือน่าอับอายขายขี้หน้านั่นเองนะฮะคำต่อไปเคยรู้สึกแบบนี้ไหมฮะ รู้สึกผิดหวังนะครับ ผิดหวังกับอะไรบางอย่างนะครับ อย่างเช่นนะครับผม ถ้าจะบอกว่าฉันผิดหวังในตัวเธอ I'm disappointed in you นั่นเองครับนะฮะ หรืออยากจะบอกว่าผิดหวังกับหนังเรื่องนี้ I'm disappointed with this movie นะครับผม disappointed with this movie หรือจะใช้หนังน่าผิดหวังก็ได้นะครับ หนังไม่ใช่หนังหน้าคุณนะฮะ แต่หมายถึงหนังภาพยนตร์น่าผิดหวังเนี่ยนะครับ The movie was disappointing. The movie was เพราะเราคงจะดูมาแล้วเนี่ยนะครับ ฝรั่งอาจจะถามว่า How was the movie? หนังเป็นยังไงบ้าง The movie was disappointing.
หนังน่าผิดหวังมาก คุณผู้ชมเคยดูไหมครับ หนังฝรั่งบางเรื่องเราคาดหวังไว้สูงมาก แต่พอไปดูแล้วเนี่ยนะครับน่าผิดหวังมากๆ ยิ่งตอนจบเนี่ยนะครับฮะจบเงี้ยเหรอเฮ้ย จบงี้ได้ไงวะ เราจะรู้สึกเหมือนแบบอย่างนี้บ่อยๆ หนังน่าผิดหวังก็คือ disappointing นั่นเองครับ อีกหนึ่งความรู้สึกอันนี้ให้กับสาวๆกันแล้วสาวๆจ๊ะ บางช่วงของเดือนคุณอาจจะมีความรู้สึกแบบนี้กันบ้างเนี่ยนะครับ บางทีมันบอกไม่ถูกกันนะฮะ เหมือนกับไม่รู้เป็นอะไรฮอร์โมนมันไม่ balance depressed นั่นเองครับ I'm depressed สาวๆ บางครั้งครับ ผมเดินเข้าไป เป็นไรอ่ะ ก็ไม่รู้อ่ะ รู้สึกแบบซึมเศร้า รู้สึกแบบเซ็งๆอ่ะ เพราะอะไรอ่ะ ก็ไม่รู้เซอ้าว เออเนี่ยอย่ามายุ่งได้ไหมอ่าไม่ยุ่งก็ไปแล้วนะ อะไรวะ ไม่ดูแลกันเลย เอ้า อะไรกันแน่ depressed นะครับ ก็คืออะไร รู้สึกเหมือนกับซึมเศร้าหรือรู้สึกแย่กับอะไรบางอย่างนั่นเองครับ depressed นั่นเองนะฮะ ซึ่งบางครั้งเนี่ยนะครับ เราอาจจะใช้คำว่า upset ก็ได้นะครับ I'm upset แต่ที่จริง upset เนี่ยนะครับ ก็อาจจะในเชิงของเหมือนกับผิดหวังกับอะไรบางอย่างก็ได้ I'm upset นะครับ I'm upset with the results ผมรู้สึกเหมือนแบบผิดหวังหรือรู้สึกไม่พอใจก็ได้นะครับ กับผลที่ออกมา I'm upset นะฮะ หรือ upset ก็จะแปลอะไรครับ อาจจะรู้สึกซึมเศร้าก็ได้ you look upset นั่นเองนะครับผม ซึ่ง depressed นะฮะก็คือรู้สึกซึมเศร้า รู้สึกแย่ รู้สึกเหมือนกับไม่ค่อยดีกับสิ่งที่เกิดขึ้นหรือสถานการณ์ที่เกิดขึ้นนั่นเองครับ ถ้า depressing ก็จะเป็นอะไรครับ ก็เป็นอะไรที่น่าหดหู่นะฮะหรือน่าเศร้านั่นเองครับนะฮะอย่างเช่น เราอาจจะเห็นเนี่ยนะครับ เราไปที่สี่แยกแห่งหนึ่งตอนประมาณ5ทุ่มนั่งอยู่ในรถครับ อยู่ดีมาแล้วครับ เด็กตัวเล็กๆเนี่ยนะครับ โกนหัวเกลี้ยงใส่ชุดนักเรียนนะครับ มาไม่ใส่รองเท้ามาขายพวงมาลัย แล้วก็มาเกาะกระจกแล้วก็พี่ฮะ พี่ฮะ ช่วยซื้ออะไรครับพี่ฮะ พี่ฮะเนี่ยนะฮะ ก็เป็นอะไรที่น่าหดหู่เหมือนกันเนาะ It's depressing นั่นเองครับ และอีกหนึ่งคำนะครับของความหดหู่หรือความเศร้าก็คือ blue นั่นเองครับ blue ถ้าฝรั่งเนี่ยนะครับบอกสมศรี what's wrong you look blue today ฮะ blue ฉันตัวน้ำเงิน like อวตารเหรอ you look blue หรือ I'm feeling blue หรือ I'm blue today ก็แปลว่าซึมเศร้าหดหู่ได้เหมือนกันนั่นเองครับ depressed หรือ blue นะฮะ หรือจะใช้ sad ก็ได้ครับ sad ก็คือเศร้านั่นเองครับ ความกลัวหรือคำว่ากลัวนั่นนะครับ มีหลายคำมาก ๆ เลยนะครับหนึ่งแน่นอนครับ ก็คือคำว่า scared ใส่ ed นะฮะ กับ scary นะบางคนเนี่ยนะครับผมก็ไม่รู้ตัวเองนะครับ ไปบอกฝรั่งว่า I am scary ฉันน่ากลัว ฝรั่งบอกใช่หน้าเธอน่ากลัวมาก ยิ่งตอนเช้าที่เห็นตอนไม่แต่งหน้านะครับ ตื่นมาเออนี่คนเดิมจากเมื่อคืนหรือเปล่าวะเนี่ย Scary ก็คือน่ากลัวนะฮะ อย่างเช่น the movie is scary นะครับ This house is scary บ้านหลังนี้น่ากลัวจริง ๆ จะใช้คำว่า spooky ก็ได้นะครับ และไม่ใช่ spooky spooky my heart go ชาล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 านะฮะ spooky แปลว่าน่ากลัวในเชิงของแบบวังเวงวิญญาณวิญญาณหน่อยครับ อย่างเช่น this house is spooky นะครับผม spooky น่ากลัว scary น่ากลัว แต่ถ้าไปบอก I am scary หรือ you are scary อันนี้แปลว่าด่าตัวเอง หรือด่าเขานะจ๊ะ scared นั่นเองนะครับ หรือใช้คำว่า frightened ก็ได้นะครับ อย่างเช่นก็บ้าโอ้ยเธอทำให้ฉันกลัวเหมือนเลย You frightened me ก็คืออะไรครับ You frightened me หรือ you scared me ทำให้ฉันรู้สึกกลัวไปหมดเลยเนี่ยนะฮะ แล้วอยากจะบอกนะครับว่า frighten ก็มีคำว่า frightening ก็เคยเล่าให้ฟังมาแล้วนะครับ ว่าไปดูหนังเนี่ยนะฮะหนังผีกับน้องๆสาวๆชาวไทยนี่แหละครับ ดูหนังผีผีออกมาพอดี น้องที่ไปดูด้วยเนี่ยนะครับ ผมเขาก็เห็นผีเขาก็ตกใจ แล้วเขาก็บอกผมเป็นภาษาอังกฤษเห็นผมเป็นครูสอนภาษาอังกฤษอ้าพี่คริส I am frightening พี่คริสฮะฉันน่ากลัวโทษนะจ๊ะน้องหนังก็น่ากลัวแต่หนูน่ากลัวด้วยเหรอเนี่ยดังนั้นครับ frighten นั่นเองครับ แล้วถ้าวันนี้นะครับคุณอยากจะบอกว่าคุณกลัวหนูเนี่ยนะฮะก็จะใช้ I'm afraid of rats ต้องใช้ of นะครับพี่น้อง เพราะบางคนเนี่ยนะครับ ไปบอกว่าพอรู้แล้วว่าอ๋อ scared คือรู้สึกกลัวนะครับพี่น้อง ไปบอกว่าฉันกลัวหมาไปบอกว่า I scared dogs I scared dogs แปลว่าอะไรไหมครับ ไปทำให้หมากลัว โอ้คนบ้าอะไรครับทำให้หมากลัว ถ้ากลัวหมาต้องใช้ I'm scared I am นะฮะอย่าลืมใช้ verb to be นะครับ เพราะว่าคำพวกความรู้สึกพวกนี้มันเป็น adjective นะครับ ต้องมี verb to be มารับ I'm scared of dogs หรือ I'm afraid of dogs ถ้ากลัวหนูก็ I'm scared of rats I'm afraid of rats นั่นเองนะครับ และก็แน่นอนครับสุดท้ายเนี่ยนะครับผมก็คือ I'm afraid นอกจากจะแปลว่ากลัวเนี่ยนะครับ ก็คือแปลว่าเกรงว่านั่นเองครับ ตัวอย่างเนี่ยนะครับ Ladies and gentlemen, I'm afraid time's up. ผมเกรงว่าเวลาหมดลงแล้วเนี่ยนะครับ เราคงจะต้องมาดู Feelings Part 2 กันในครั้งต่อไปนะครับ แต่วันนี้หมดเวลาแล้ว หวังว่าคุณผู้ชมคงจะรู้สึกดีนะครับ กับภาษาอังกฤษในวันนี้ แล้ว Part 2 รอคราวหน้าครับ เจอกันคราวหน้านะครับ